ก็สวัสดีพี่น้อง ที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับ สัปดาห์นี้ก็เป็นอีก สัปดาห์ที่หกนะครับที่เรามาเจอกัน ช่วงเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ ก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับ เราก็เชื่อว่าพี่น้องทุกคนเองก็ มีความรู้สึกทั้ง มีคำถามแล้วก็อย่างน้อยๆผมก็เชื่อว่าเราพี่น้องทุกคนยังขอบคุณพระเจ้าได้สัปดาห์ที่หกนี้ยังอยู่ ใน บทเรียนการเป็นสาวกนะครับก็ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องการตัดสินใจ เป็นสาวกเราเรียนมาห้าสัปดาห์แล้วพี่น้องสามารถกลับไปทบทวน ที่จะฟังตลอดทั้งห้าสัปดาห์เป็นบทเรียนที่จะเสริมสร้าง หนุนจิตชูใจในกลุ่มมีตติ้งของเราผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับก็เชื่อว่าพี่น้องจะมีมุมมองใหม่ๆ เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ยากเลยที่เราจะตัดสินใจที่จะเป็นสาวก อย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าต้องการก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังและหนุนใจพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่เรากำลังย้าย สถานนมัสการ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องหลายท่านได้มาร่วมกันและเป็นกำลังซึ่งกันและกัน แล้วก็ด้วยแรงอธิษฐานของพี่น้องทุกๆคน ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับและพี่น้องครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไป ในเรื่องของการสละสิทธิเพื่อเป็นสาวกใช่ไหมครับพี่น้องยังจำได้ไหมครับมีอย่างน้อยสามอย่างด้วยกัน เราจะมาทบทวนนะครับหนึ่งก็คือสิทธิที่จะ สนองความต้องการ หรือว่า สนองความอยากของเราตามปกติเรามีสิทธิ์ที่ตอบสนองความต้องการ ได้ตามปกติถึงแม้เราจะเป็นสาวกแต่อาจารย์เปาโลชีวิตอาจารย์เปาโล ก็พร้อมที่จะสละสิทธินั้นเพื่อการเป็นสาวกเพื่องานของพระเจ้าจะเกิดผลสองนะครับสิทธิที่จะได้พักผ่อนหย่อนใจตามปกติ เราพระเจ้าให้สิทธิในการที่เราพักผ่อน ตลอดทั้งสัปดาห์มีเจ็ดวัน เราทำงานหกวันบางคนอาจจะทำห้าวัน ก็พระเจ้าก็ให้เวลาในการหยุดพักผ่อนแต่การพักผ่อนที่แท้จริงก็คือการพักสงบในพระเจ้า พักทั้งความคิด การกระทำของเราและจิตใจของเราได้พักสงบในพระเจ้าด้วยกัน อย่างที่สามนะครับสิทธิที่จะสละเพื่อการเป็นสาวกของเรานะครับอย่างที่สามสุดท้ายก็คือสิทธิที่จะได้รับค่าตอบแทนอย่างเหมาะสม บางครั้งเราตั้งคำถามว่าเมื่อเรามารับใช้พระเจ้าแล้วเราจะได้อะไร แต่มุมมองใหม่ที่เราได้เรียนรู้แล้วก็บทเรียนจาก ชีวิตของอาจารย์เปาโลได้เห็นว่า เรารับใช้เพราะว่าเราได้รับแล้ว เรารับใช้ ไม่ได้หวังเพื่อค่าตอบแทนหรือว่าพระพรแต่เรารับใช้เพราะว่าเราได้รับพระพร ทุกอย่างจากพระเจ้าแล้วและสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับพี่น้องว่าเราจะตัดสินใจที่จะเป็นสาวกหรือไม่ และการตัดสินใจที่จะเป็นสาวกนั้นเราจะต้องทำอย่างไร ในสัปดาห์นี้นะครับจากพระธรรมมัทธิว บทที่หก ข้อยี่สิบสี่นะครับมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบสี่นะครับกล่าวว่าไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายอีกข้างหนึ่งหรือจะนับถือนายอีกหรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและจะดูหมิ่น นายอีก ฝ่ายหนึ่งท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมัทธิวบทที่หก ข้อยี่สิบสี่กล่าวว่า ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายเพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายอีกข้างหนึ่งหรือจะนับถือนายอีกฝ่ายหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่งท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ร่วมจากอธิษฐานนะครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณความรักของพระเจ้าและพระเมตตาของพระองค์ที่นำพาชีวิตของเราทุกๆคน และเช้าวันนี้และค่ำคืนวันนี้ที่เราจะศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้บทเรียนที่เราได้ศึกษาการเป็นสาวกที่เราจะตัดสินใจ ที่จะเป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างแท้จริง ขอให้การเรียนและพระวจนะคำของพระเจ้าจะเกิดผลและแตะต้องสัมผัสในชีวิตของเราทุกๆคนต่อไปด้วยเช่นกัน เรามอบช่วงเวลาต่อไปนี้ไว้ภายใต้การทรงนำที่มาจากพระเจ้า อธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับ จากพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบสี่นี้ เราจะเห็นได้ว่า พระคัมภีร์กำลังเปรียบเทียบพูดถึงทาสใช่ไหมครับพูดถึงทาสคนหนึ่งที่ไม่สามารถมีเจ้านายพร้อมกันทีเดียวสองคนได้เพราะโดยปกติทั่วไปในสมัยนั้น คนที่มีเงินทองมีฐานะ ที่ดีมีกำลังที่มากจะสามารถซื้อทาสรับใช้เพื่อมารับใช้ที่บ้านมาดูแลสวนมาทำงานบ้านจัดการกิจการภายในบ้านได้ ดังนั้นเองทาสเองก็จะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี ทั้งอาหารการกินที่พักอาศัย แล้วก็เห็นภาพไหมครับว่าพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าทาสหนึ่งคนไม่สามารถมีเจ้านายได้สองคนแน่นอนครับ เป็นพระวจนะคำของพระเจ้าที่ทำให้เราได้เห็นว่าทาสคนเดียวที่ถูกซื้อจากเจ้านายเพียงคนเดียวทาสก็จะต้องรักเจ้านาย จงรักภักดีสัตย์ซื่อและปฏิบัติรับใช้เจ้านาย เพียงคนเดียวและเจ้านายคนเดียวเท่านั้นถือว่าทาส ทาสที่ถูกเจ้านายซื้อไปนั้น ทาสก็จะถือว่าจะตอบสนองพระคุณและเป็นพระคุณอย่างยิ่งที่เจ้านายได้ซื้อทาสนั้นมาอยู่ในบ้านในการดูแลของเขาในการปกครองของเขานั่นเองเราจะเห็นในละครจักรจักรวงวงใช่ไหมครับเรื่องของการเป็นทาสเรื่องบริพารที่คนส่วนใหญ่คนที่มีฐานะก็จะสามารถมีทาสรับใช้ได้ทีละเยอะๆเป็นครอบครัวดังนั้นเองพระคัมภีร์ก็ได้ให้บทเรียนกับเราเรื่องนี้ว่าเราเองต้องตัดสินใจ เราเองต้องตัดสินใจว่าเราจะให้สิ่งใดเป็นเจ้านาย เราจะให้สิ่งใดเป็นเจ้านาย ในพระวจนะคำของพระเจ้าหลายตอนก็บอกอย่างชัดเจน ว่าเราจะให้สิ่งใดเป็นเจ้านาย และ พระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ ก็ให้เราได้ตัดสินใจว่าการเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นต้องมีการตัดสินใจและจะให้ใคร สิ่งใดเป็นเจ้านาย มีอย่างน้อยสามสิ่งนะครับที่จะสามารถเป็นเจ้านายของเราได้แต่ในสามสิ่งนี้ ปลายทางแตกต่างกันอย่างแน่นอนผลของมันแตกต่างกันอย่างแน่นอนครับมาดูเจ้านาย อย่างแรกด้วยกันนะครับก็คืออะไรครับ เจ้านายตัวเอง เจ้านายตัวเองคือการทำตามใจเนื้อหนังของตัวเองแน่นอนครับว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เรามีความบาปและมักจะทำตามใจตัวเองมันทำได้ง่าย และมีความสุขสบายทุกครั้ง ที่เราทำเพราะว่าเราเป็นเจ้านายของ ตัวเราเองเรามีสิทธิ์เลือกและหลายครั้งเราบอกตัวเองว่าชีวิตเป็นของเรา เราจะทำอะไรก็ได้ โดยปราศจากการไตร่ตรอง โดยปราศจากคิดถึงผลที่จะตามมาโดยปราศจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เรากระทำลงไปแล้ว เราเป็นเจ้านายของตัวเอง ในสิ่งแรกก็คือเราเป็นเจ้านายของตัวเองเราสามารถเลือกได้ แน่นอนครับ เมื่อเราให้ ตัวเราเองเป็นเจ้านายสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่ง ไม่สัตย์ซื่อต่อตัวเองและผู้อื่น เราไม่สัตย์ซื่อต่อตัวเองและผู้อื่นแน่นอนสิ่งนี้จะตามมา สอง การควบคุมตัวเอง จะทำได้ยากมากขึ้น เพราะว่าเราให้ตัวเองเป็น ตัวที่ควบคุมทุกการกระทำของเราทุกการตัดสินใจของเราทุกความคิดของเราทุกคำพูดของเราดังนั้นการควบคุมมันก็จะ ยากมากขึ้นเมื่อเราให้ เราตัวเราเองเป็นเจ้านายของเราเองและอย่างที่สามผลที่ตามมาก็คือ ผลจากการกระทำจะทำให้เรารู้ว่า เราไม่น่าทำแบบนี้เลย หลายครั้งเราพูดแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่ตามมาเป็นผลที่ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ดีใช่ไหมครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ที่เราจะไม่เป็น เจ้านายของตัวเอง ที่เราจะไม่ให้เนื้อหนังของตัวเราเองเป็นเจ้านายของตัวเราเองที่เราจะไม่ให้ความต้องการของตัวเองมาครอบงำเป็นเจ้านายและออกคำสั่งให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ไม่ถวายเกียรติพระเจ้า ดังนั้นการตัดสินใจ ของเรา มีผล อย่างมากในชีวิตของเราในครอบครัวของเรา พี่น้องวันนี้เรา ให้ใครเป็นเจ้านายดังนั้น เราจึงต้องการเจ้านายที่ควบคุมเราได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราเองควบคุมไม่ได้ดังนั้นเราต้องการเจ้านายที่ควบคุมเราได้เจ้านายที่เปลี่ยนแปลงนิสัย ของเรา ได้นิสัยที่ไม่น่ารักนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองนิสัยที่ขี้เหวี่ยงขี้วิน นิสัยต่างๆที่ไม่ดีเหล่านี้ เราอยากเปลี่ยนแต่เราทำไม่ได้ดังนั้นเราต้องการ เจ้านายที่ควบคุมและเปลี่ยนเราได้ และเราต้องการผู้ที่จะชำระ ความบาปเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากความบาป เนื้อหนังทุกสิ่งทุกอย่างความต้องการของเราอยู่ในธรรมชาติของเราเกิดจากความบาปดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะฟ้องอยู่ในชีวิตของเรา เริ่มต้นที่ต้องการการชำระความผิดบาปก่อน พี่น้องมีคำตอบใช่ไหมครับว่า ใครที่จะชำระความผิดบาปของเราได้ก็พระเยซูคริสต์เจ้า ชำระความผิดบาปเราได้ เราไม่มีกำลังมากพอแต่พระเยซูคริสต์เจ้า มีกำลัง เหนือทุกสิ่งทุกอย่างพระเยซูคริสต์เจ้า มีกำลัง ที่จะช่วยเราได้ ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์เจ้า และการต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้ารวมถึงการชำระความผิดบาปนั้นไม่เพียงพอครับพี่น้อง เราทุกคนต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าและเราทุกคนได้รับการชำระแล้ว แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เพียงพอวันนี้เราต้องตัดสินใจพระเจ้า เรียกให้เราตัดสินใจที่จะติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นสาวกของพระองค์ พี่น้องครับวันนี้ หนุนใจพี่น้อง เราจะตัดสินใจ ให้ใครเป็นเจ้านาย อันที่สองนะครับ อย่างที่สองนะครับ ที่สามารถเป็นเจ้านายของเราได้ เงินและทอง ในพระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อยี่สิบเอ็ด กล่าวว่า เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย พี่น้อง เคยไหมครับ ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง และในนั้นก็มีตังค์เยอะมาก อาจะหลายพันหรือว่า หลายบาทเลยก็ได้ แล้วก็ลืมไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง พี่น้อง เคยไหมครับ ที่ จะไม่กลับไปเอา ผมเชื่อว่ามีพี่น้องหลายท่านนะครับ ต้องรีบวิ่งกลับไปเอาแน่นอน ต้องหาวิธีการ แล้วก็ต้องรีบทำธุระ ไม่ว่าจะติดธุระอะไรก็ตาม ยังไงก็ต้องรีบกลับไปเอา พี่น้องเห็นไหมครับ ใจของเราก็จดจ่ออยู่กับกระเป๋าตังค์ และเงินในนั้น เราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นอยู่ พระวจนะคำของพระเจ้าย้ำเตือนให้เรานั้นควบคุมใจของเราที่จะไม่ตกเป็นทาสของเงิน การมีเงินไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะครับ พระเจ้าก็อวยพรเงินทองบางท่านให้มีอย่างมากมายให้ได้ครอบครอง แต่ จะผิดก็ต่อเมื่อ ให้เงินเป็นเจ้านาย ให้เงินเป็นเจ้านาย เมื่อมนุษย์จะเปลี่ยน ไปเป็นคนละคน ด้วยอำนาจของเงินทอง บ่อยครั้งเรามักจะได้ยินคำว่าเงินเปลี่ยนจากคนดีเป็นคนมีน้ำใจ กลายเป็นคนแล้งน้ำใจ กลายเป็นคนละคน หลายครั้งเราดูข่าว หลายครั้งเราดูเห็นเพื่อน เห็นพี่น้องหลายคน ด้วยอำนาจของเงิน หลายคนเปลี่ยนไปจากคนที่สัตย์ซื่อ จากคนที่ซื่อตรง จากคนที่เป็นคนดี ก็กลับกลายเป็นคน ที่คดโกงและไม่สัตย์ซื่ออีกต่อไป เพราะว่าใจของเขาจดจ่ออยู่กับเงิน และให้เงินเป็นเจ้านายนั่นเอง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ พี่น้อง ที่วันนี้ เราจะตัดสินใจที่จะไม่ให้เงินและทองเป็นเจ้านายของเรา เจ้านายที่นำ พี่น้องคริสเตียนหลายคนหลงทางไปจากพระเจ้า ก็คือเงินและทอง หลายคนหลงหายไปจากทางของพระเจ้า เพราะว่าการแสวงหาเงินทอง หลายคนเปลี่ยนใจ จากพระเจ้า เพราะว่าเงินและทอง และใจของเขาก็มีเงินและทองเป็นเจ้านาย และเป็นที่หนึ่งในชีวิตด้วย หลายคนแสวงหา หลายคนทำงานหนัก โฟกัสไม่มีวันหยุดพัก หลายคนมีปัญหาสุขภาพ หลายคนมีปัญหาครอบครัว ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ที่เมื่อเรารู้ว่า ปลายทางของการที่เรา ให้เงินและทองเป็นเจ้านายเป็นอย่างไร เราก็จะระมัดระวัง และไม่ตกเป็นทาสของเงินและทอง ในพระธรรมปัญญาจารย์ บทที่ห้าข้อสิบกล่าวว่า คนรักเงินย่อมไม่อิ่มเงิน และคนรักสมบัติไม่รู้จักอิ่มกำไรนี่ก็อนิจจังอีกครั้งหนึ่งนะครับในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อสิบกล่าวว่า คนรักเงินย่อมไม่อิ่มเงินและคนรักสมบัติไม่รู้จักอิ่มกำไรนี่ก็อนิจจังเป็นปกติของมนุษย์นะครับ ที่เรา มีความอยาก แบบไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้เราอยากได้ห้าบาท พรุ่งนี้เราอยากได้สิบบาท วันนี้เราอยากมียี่สิบบาทมะรืนนี้เราอยากได้สามสิบบาท ปีนี้เราทำกำไรได้สิบ ห้าหมื่นปีถัดไปเราอาจ จะอยากได้เป็น สามสองแสนหลายเท่าของกำไรที่เราทำได้เป็นปกติธรรมดาที่มนุษย์มีความอยาก และไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อใดที่เราปล่อยให้ใจของเราจดจ่ออยู่กับเงิน ขอพระเจ้าช่วยเราและเราจะไม่อิ่มเงินอย่างที่พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อสิบบอก คนรักเงินย่อมไม่อิ่มเงิน พี่น้องคิดว่าถ้าเราแสวงหาพระเจ้าก่อน และพระเจ้าเลี้ยงดูเราอย่างไม่ขัดสนในทุกช่วงเวลา และใน ทุก ประสบปัญหาที่เราประสบอยู่นั้น เราได้สัมผัส ความรักของพระเจ้าและการเลี้ยงดูของพระเจ้าอย่างชัดเจน เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าก่อนนะครับและเรารู้สึกว่าอุ้ยพระเจ้าเลี้ยงดูเราไม่เคยขัดสนเลยเราก็ในทุกสถานการณ์ทุกช่วงเวลาพระเจ้าก็ เลี้ยงดูเราอย่างชัดเจนและเราสัมผัสได้เลยว่าโอ้นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระเจ้ามีวิธีการแผนการอย่างมากมายกับแสวงหาเงินทอง ก่อน และให้พระเจ้าลองลงมา แต่เราก็สัมผัสได้ว่าโอ้พระเจ้าก็เลี้ยงดูเรา ผ่าน หลายๆวิธีการ ของพระเจ้าพี่น้องคิดว่า เรา ในสองกรณีนี้ เราต้องใช้ความเชื่อไหนก่อน ผมเชื่อว่ากรณีแรกจะทำให้พี่น้องได้สัมผัสถึงการเลี้ยงดูของพระเจ้าและเราจะเติบโตในความเชื่อว่าเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าก่อนอย่างที่พระวจนะคำของพระเจ้าบอกแล้วพระเจ้าจะทรงโปรดเพิ่มเติมในส่วนที่ขาด นี่แหละครับพี่น้องจะชัดเจนเมื่อเราให้พระเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตและไม่ให้เงินทองเป็นเจ้านายและมีอิทธิพลเหนือครอบครัวเหนือหน้าที่การงานเหนือหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารับผิดชอบอยู่นั้นเมื่อนั้นเราจะพบสันติสุขและรู้ว่า พระเจ้าเป็นเจ้านายและรู้และสัมผัสได้ว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเราอย่างไม่เคยขาดสนอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องคิดว่าถ้าเรา มีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการเลี้ยงดู ในเรื่องของ การขาดแคลนอาหาร พี่น้องคิดว่าเราต้องอาศัยความเชื่อมากแค่ไหนครับในการที่จะอดทนรอเวลาของพระเจ้า แต่ในขณะที่เรารอเราก็ทำในส่วนของเรา และใช้เวลากับพระเจ้าให้พระเจ้าก่อน และเวลาของพระเจ้าจะเกิดผลและชัดเจนในชีวิตของเรานะครับก็ขอพระเจ้าหนุนใจเราทุกๆคนนะครับ อันที่สามนะครับให้พระเจ้าเป็นเจ้านาย ชัดเจนมากครับอันที่สามนะครับ การตัดสินใจเป็นสาวกเราต้องให้พระเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตของเรา และครั้งทีเดียวเรามักจะลืมความจริงว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของเรา พระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของเราเพราะว่าพระเจ้าให้ชีวิตเราในทุกวันนี้รวมถึงทุกสิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นบ้านรถเงินทอง ครอบครัวที่ดี พี่น้องที่ดี หน้าที่การงานที่ดีทุกอย่าง พระเจ้า ให้เรามี ทุกอย่างก็มาจากพระเจ้า คำถามก็คือว่า พี่น้องคิดว่าถ้าวันนี้พระเจ้าขอคืน ถ้าวันนี้พระเจ้าขอคืนวันละอย่างพี่น้องคิดว่าพี่น้องจะทำอย่างไร บางคนพรุ่งนี้อาจจะต้องลืมอาจจะต้องเริ่มคืนบ้าน วันถัดไปอาจจะต้องอมีใครบางคนต้องคืนรถให้กับพระเจ้า และสิ่งของอื่นๆมากมายที่เรามี คืนให้กับพระเจ้า เหมือนอย่างชีวิตของโยบ ใช่ไหมครับพี่น้อง โยบ พระเจ้าได้เอาคืนหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวภรรยาลูกๆทรัพย์สินของที่เขามีทุกอย่างที่เขามี และร่างกายของเขาได้รับความเจ็บไข้ได้ป่วย พระเจ้าก็เอา คืนจากโยบไป พี่น้องคิดว่าถ้าเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา พี่น้องคิดว่าจะทำอย่างไรครับ แต่พระเจ้าเป็นจอมเจ้านายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และ เมตตาชีวิตของเราทุกๆคน สุดท้ายโยบก็ได้คืนมาทั้งหมดและมากกว่าเดิม แน่นอนครับพระเจ้าจะไม่ทำเช่นนั้นกับชีวิตของเรา และพระเจ้าไม่ได้เป็น เจ้านายที่เมื่อเราทำผิดพลาดแล้วไม่ให้อภัยเลยขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้าเป็นเจ้านายที่ดีเยี่ยมพระเจ้าเป็นเจ้านายที่ประเสริฐ ดังนั้นการตัดสินใจที่จะเป็นสาวกต้องยอมให้พระเจ้าเป็นเจ้านาย ยอมให้พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราให้ความสัตย์ซื่อกับพระเจ้า อย่างที่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อกับเราแล้วหรือยัง วันนี้เราสำแดงความรัก ที่พระเจ้ามีให้กับเรา และเราสำแดงคืนให้กับคนรอบข้างของเรา ครอบครัวของเราพี่น้องของเราแล้วหรือยัง วันนี้เราตัดสินใจที่จะยอมรับ เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วหรือยังครับพี่น้อง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ จากบทเรียนทั้งห้าสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้ท้าทายให้เรานั้นเป็นสาวกที่แท้จริง และพร้อมเติบโตขึ้นกับพระเจ้า แล้วหรือยังครับพี่น้อง ห้าสัปดาห์ที่ผ่านมาและวันนี้สัปดาห์ที่หกพี่น้องตัดสินใจได้หรือยังหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับการเริ่มต้นที่จะตัดสินใจเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าไม่มีอะไรยากเกินกำลัง ที่เราจะทำได้และพระเจ้าก็จะคอยหนุนกำลังให้เราที่จะทำได้ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เราได้ทำนั้น ก็ให้เรานั้นยอมกับพระเจ้าจริงๆครับพี่น้องยอมจำนนกับพระเจ้ายอมให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราสิ่งที่เราจะใคร่ครวญและพิสูจน์ได้ว่าเราตัดสินใจแล้วคือ เมื่อเราเริ่มต้นเฝ้าเดี่ยวในตอนเช้า ทั้งกลางวันอ่าทั้งตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้อ่านพระคัมภีร์ศึกษาใคร่ครวญพระวจนะคำของพระเจ้า วันละข้อสองข้อหรือว่า พี่น้องมีเวลามากช่วงนี้มีเวลามากขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะอ่านสักบทหนึ่ง และสิ่งที่เราอ่านนั้นได้นำไปปรับใช้ในชีวิตของเราและเกิดการเปลี่ยนแปลงนี่คือ การเริ่มต้นที่ตัดสินใจ ที่จะเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้า ให้เราเริ่มต้นการดีพระเจ้าต้องการให้เราเริ่มต้นการดีและพระเจ้าต้องการให้เรานั้นทำทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้านี่เป็นสัญญาณที่ดีเมื่อเราเริ่มต้นแบบนี้ครับ เมื่อเราตัดสินใจ เป็นสาวกนั้น เมื่อนั้นพระเจ้าก็จะเป็นพระเจ้าจอมเจ้านายจอมราชาของเรา ขอพระเจ้าเมตตาและทรงนำพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่การเป็นสาวก จะไม่เป็นเรื่องที่ ยากอีกต่อไป หลายคนบอกว่าโอ้การเป็นสาวกเป็นเรื่องที่ยากมาก พี่น้องลองตัดสินใจ ที่จะให้พระเจ้าเป็นจอมเจ้านายของเรา เราจะทำเชื่อฟังและทำตามพระเจ้าอยู่ที่การตัดสินใจของเรา ขอพระเจ้าเมตตาและทรงนำ นะครับที่เราจะกล้าที่จะตัดสินใจ ดังนั้นชีวิตของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนี้ครอบครัวของเรา สามีภรรยาลูกๆของเราจะสัมผัสได้ ว่าเราเกิดการเปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลาแบบนี้ในช่วงที่เรากักตัวอยู่ ความกังวลกังวายจะลดน้อยลง แล้ว ความเครียดของเราก็จะคลายลง เมื่อเราให้พระเจ้าเป็น เจ้านายเมื่อเราตัดสินใจที่ศึกษาอยากจดจ่ออยู่กับพระวจนะคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกๆคนนะครับ หลายคนบอกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส คำนี้ก็ยังใช้ได้กับการที่เราจะเริ่มต้นที่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้า ดังนั้นวันนี้ ชั่วโมงนี้ช่วงเวลาแบบนี้เราจะตัดสินใจที่จะเป็นสาวก เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนช่วงเวลาที่ว่างศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า เพื่อเราจะเตรียมพร้อม เพื่อเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเราจะทำหน้าที่ ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าร่วมกับพี่น้องทุกๆคน พี่น้องเราทุกคนต้องการกำลัง ที่หนุนจิตชูใจและกำลังที่สำคัญซึ่งกันและกันนะครับ ขอพระเจ้าเมตตาและทรงนำพี่น้องทุกๆท่านด้วย ในช่วงเวลาแบบนี้ ถึงแม้สถานการณ์จะดีขึ้นก็ตาม แต่เราก็เชื่อว่าเราเองก็ต้องดูแลตัวเองปกป้องชีวิตของเราด้วยเช่นกัน และสัปดาห์นี้เป็นตอนที่หกและสัปดาห์หน้าเป็นตอนสุดท้ายในตอนที่เจ็ด ผมก็เชื่อว่าพี่น้องได้รับบทเรียนการเป็นสาวก ไม่เพียงแต่เข้าใจและเป็นความรู้เท่านั้น แต่พระวจนะคำของพระเจ้าต้องการแล้วก็เรียกร้องให้เรานั้น นำ ไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเมตตาและทรงนำพี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่ บทเรียนในวันนี้ การตัดสินใจเป็นสาวกเราจะไม่ ให้ตัวเราเป็นเจ้านายของตัวเอง สอง เราจะไม่ให้เงินทองเป็นเจ้านาย เหนือชีวิตของเรานะครับและสามเราจะให้พระเจ้า เป็นเจ้านายในชีวิตของเราเป็นเจ้านายจอมราชันครอบครองชีวิตของเราครอบครองครอบครัวของเราความคิดการกระทำคำพูดของเรา เพื่อชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าต่อไปนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรและทรงนำพี่น้องทุกๆท่าน และวันอาทิตย์นี้เรามีโอกาสได้เจอกันผ่านการนมัสการออนไลน์เช่นเดิมนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและขอให้พระวจนะคำของพระเจ้า ที่ แบ่งปันในค่ำคืนวันนี้ที่ พี่น้องสามารถทบทวนแล้วก็ฟังซ้ำ เพื่อที่จะเป็นบทเรียนในการที่ชีวิตของเราจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าต่อไป ขอพระ